สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OMGChannel วันนี้ผมก็มีหนังเก่าดีๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วครับ แนวคอมเมดี้ในปี 1994 ที่เรียกได้ว่าสุดจะปังในยุคนั้นเลยครับ แล้วก็กวาดเงินไปกว่า 120 ล้านเหรียญในสหรัฐอเมริกา กับเรื่อง Dumb and Dumber หรือว่าชื่อภาษาไทยนะครับ ใครว่าเราแกล้งโง่ หือ เรื่องย่อนะครับ มันก็เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่กับลอยเพื่อนซี้ที่ชีวิตถังแตกไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวกิน อยู่มาวันหนึ่งรอยพนักงานขับรถก็ไปปิ๊งรักกับสาวสวยที่ใช้บริการของเขา และสาวสวยคนนี้ก็เผลอลืมกระเป๋าไว้ในสนามบิน จนพี่ลอยเราเนี่ยต้องดันด้นตามหาเธอเพื่อเอากระเป๋าไปคืน และเรื่องราวการเดินทางเอากระเป๋าไปคืนของลอยกับแฮร์รี่ต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็ไปฟังผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับลอยพนักงานขับรถลีลาติ๊งตองสุดกวนตีน วันนี้เขามีนัดไปส่งลูกค้าที่สนามบินครับคุณผู้ชม และเมื่อลอยไปเจอลูกค้าเนี่ยกลับตกหลุมรักเธอเข้าซะงั้น ระหว่างที่ลอยกำลังไปส่งเธอที่สนามบินเนี่ยมันก็ชวนเธอคุยไปเรื่อยเลยครับ สาวคนนี้เธอมีชื่อว่าแมรี่สวอนสันกำลังจะมุ่งหน้าไปเอสเพนโคโลราโดแต่ถ้าเป็นภาคไทยเนี่ยแมรี่เธอกำลังจะมุ่งหน้าไปภูกระดึงครับคุณผู้ชม แล้วพี่ลอยก็โม้ให้เธอฟังครับว่านี่ไม่ใช่งานที่แท้จริงของผมนะ ผมกับแฮร์รี่เพื่อนรักเนี่ยกำลังเก็บเงินเปิดร้านขายสัตว์เลี้ยงเล็กๆร้านหนึ่งชื่อร้านว่าฉันมีหนอน จนทำให้แมรี่เนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยขึ้นมาครับมึงจะเอาหนอนให้กูดูปะเนี่ยแต่รอยมันก็เข้าใจผิดครับคิดว่าสาวสวยคนนี้กังวลเรื่องขึ้นเครื่องรอยก็เลยหันมาคุยกับเธอ แต่เขาก็ไม่ได้หันมาคุยแบบคนขับรถปกติที่เขาทำกันนะครับคุณผู้ชมมันเล่นหันหน้ามาคุยกับเธอเลย จนรถลาชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยชนกันจ้าละหวั่นพอหลบรถมันนี่แหละและพอถึงสนามบินแมรี่เธอก็จะให้เงินรอยนะครับแต่รอยมันก็ปฏิเสธไปนะแล้วก็บอกว่าจากเรื่องราวที่เราผ่านมาด้วยกัน ผมคงรับเงินคุณไว้ไม่ได้หรอกนะ แล้วมันก็ขอกอดเธอไปทีนึงดูหน้าตาของแมรี่สิครับคุณผู้ชมมันเต็มใจกอดมาก และเธอก็เดินจากไป แต่ก็ยังไม่พ้นสายตารอยนะครับพี่ลอยเราก็ขับรถไปมองเธอไปจนรถไปจูบกับตูดรถคันอื่นเข้าแมรี่เธอก็เห็นเหตุการณ์อยู่นะว่าลอยเนี่ยมันขับรถชนพร้อมกับได้วางกระเป๋าใบหนึ่งไว้ลอยก็นึกว่าแมรี่เธอลืมกระเป๋าใบนั้นไว้เขาก็เลยรีบวิ่งไปคว้ากระเป๋าที่แมรี่เนี่ยวางไว้แล้วก็รีบวิ่งตามเธอไปครับแต่มันไม่ทันเลยครับเธอขึ้นเครื่องไปแล้วพอลอยวิ่งตามไปไม่ดูตาม้าตาเรือนี่ก็เลยร่วงซะด้านฝั่งแฮร์รี่เพื่อนรักที่กำลังรีบไปส่งน้องหมาให้ทันงานประกวดที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แต่ด้วยความรีบมันนะมันก็ขับรถเร็วอย่างกระเดอฟาสและพอไปถึงงานจะเอาน้องหมาให้ลูกค้าเนี่ยสภาพน้องๆเนี่ยดูไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม พอลอยกับแฮร์รี่มาถึงที่พัก2คนนี้ก็กำลังถังแตกครับเพราะพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยถูกไล่ออกเนื่องจากวีรกรรมวันนี้แหละแล้วแฮร์รี่มันก็เห็นกระเป๋าที่ลอยเอามาด้วยครับก็เลยถามลอยไปครับว่าในนั่นมีอะไรลอยมันก็ขี้โม้ให้เขาฟังเลยครับว่าเป็นกระเป๋าของสาวที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาในชีวิตเลยเธอเนี่ยลืมมันไว้ในสนามบินฉันก็เลยถือมันติดมือมาด้วยนี่แหละทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะห้องครับพอพวกเขาส่องไปเนี่ยพวกนั้นมันมาพร้อมกับปืนครับลอยกับแฮร์รี่มันคิดว่าคนมาทวงหนี้เลยพากันหนีไปพร้อมกับเอากระเป๋าไปด้วย แต่ที่จริงแล้วคนพวกนี้จะมาเอากระเป๋าต่อจากแมรี่ที่เธอตั้งใจทิ้งไว้ที่สนามบินนั่นแหละแต่ลอยมันเสือกหยิบตัดหน้าคนพวกนี้ไปเพราะคิดว่าเธอลืมไว้พวกนี้เลยสะกดรอยตามมาพอตกเย็นพวกพระเอกก็กลับมาที่พักพวกเขาเหมือนเดิม และก่อนกลับมาพวกเขาก็ไปตระเวนสมัครงานแต่ก็ไม่มีใครรับพวกเขาเลย ระหว่างที่พวกเขากำลังจะเข้าที่พักไปเนี่ยลอยมันก็ขอตัวไปซื้อของก่อน และพอลอยได้ของมากำลังจะกลับเข้าไปในห้องเนี่ยมันก็เลยแวะซื้อหนังสือผู้ใหญ่มาแล้วมันก็ซุ่มซ่ามทำกระเป๋าเงินหลุดเข้าไปในตู้หนังสือเศษเหรียญที่จะหยอดคืนเข้าไปในตู้เนี่ยก็ไม่มี เลยวานยายแถวนั้นดูของให้เขาหน่อยเขาเนี่ยจะไปแลกเหรียญแต่ด้วยความที่นิสัยมันกวนประสาทชาวบ้านเขาไปทั่วนะมันก็เลยบอกยายคนนี้ว่าเฝ้าให้ผมด้วยนะอย่าเพิ่งรีบตายล่ะและพอมันกลับมาถึงห้องมันก็มาแค่ตัวเปล่าครับจนแฮร์รี่นี่ถามไปครับว่าเอาไหนของที่ว่าจะซื้อมามันก็เลยสารภาพกับเพื่อนไปครับว่ากูถูกยายแก่ปล้นไปแล้วแฮร์รี่ที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยถึงกับปล่อยโฮเลยครับเพราะว่ามันเนี่ยก็มีเรื่องเสียใจเหมือนกันนกแก้วที่มันเลี้ยงไว้ถูกพวกที่เขาคิดว่าเป็นเจ้าหนี้เนี่ยฆ่าไปแล้วหัวกับตัวเนี่ยอยู่คนละที่เลยและตอนนี้ชีวิต2คนนี้เนี่ยแย่สุดๆครับเงินก็ไม่มีงานก็ไม่มีลอยมันเลยเสนอไอเดียไปครับว่าเราเนี่ยจะไปเอสแพนกันตอนแรกแฮร์รี่มันก็จะไม่ยอมนะเพราะมันรู้ทันว่ารอยเนี่ยแค่จะไปตามหาสาวที่มันชอบและก็เอากระเป๋าไปคืนเขาแค่นั้นเองแต่สุดท้ายแล้วลอยมันก็พูดจนแฮร์รี่เราเนี่ยยอมไปด้วยนะครับและพอพวกเขาเดินทางเนี่ยไอ้รอยมันก็คึกใหญ่เลยครับเพราะมันจะได้ไปเจอหน้าสาวที่มันชอบพร้อมกับกินขนมโชว์แฮร์รี่จนแฮร์รี่นี่แปลกใจว่ามึงเนี่ยไปเอาเงินมาจากไหนวะลอยตอนนี้2คนเราเนี่ยถังแตกอยู่นะลอยเลยบอกไปครับว่าฉันเนี่ยไม่ได้เอาเงินส่วนรวมมาใช้นะนี่คือเงินที่ได้จากการขายก๊าซเบสบอล 2-3 ใบกับลูกหินก้อนนึงแล้วก็นกแก้วหัวขาดที่พวกคนร้ายฆ่าทิ้งตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับคุณผู้ชมลอยมันขายให้เด็กตาบอดห้อง 4C ไปและได้เงินมา25เหรียญและพอมันเดินทางมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยพวกนี้ก็แวะกินข้าวอยู่ในร้านร้านหนึ่งครับและแฮร์รี่ก็เผลอทำเกลือหกเลยถูกลอยเตือนไปครับว่าถ้าเกลือหกแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะก็เลยให้แฮร์รี่นี่แก้เคล็ดไปครับโดยการโยนเกลือข้ามไหล่ไปและพอแฮร์รี่โยนไปเนี่ยก็ไปถูกกับกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นแถวนั้นเข้าครับไอซีแบดมันลุกขึ้นมาแล้วก็จะเอาเรื่องพวกนี้ให้ได้ครับแล้วมันก็เห็นว่าแฮร์รี่นี่กำลังกินเบอร์เกอร์อยู่มันก็เลยขากตุ๋ยใส่เบอร์เกอร์ที่แฮร์รี่กำลังจะกินและพอพวกพระเอกกินข้าวอิ่มเนี่ยไอรอยมันก็มีไอเดียครับก็เลยทำทีว่าไปขอโทษพวกซีแบดแล้วก็บอกว่าจะเลี้ยงเบียร์พวกมันแต่พอพวกรอยมาที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยกลับทำตรงกันข้ามที่มันบอกไว้เลยครับมันบอกกับพนักงานว่าพวกซีแบดเนี่ยจะเลี้ยงมื้อเที่ยงพวกมันและจากนั้น2คนนี้ก็ขับรถหนีไปเลยพอขับมาได้สักพักก็ได้รับคำชมจากแฮร์รี่ใหญ่เลยครับว่าแกนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยรอยมันก็บอกว่าฉันจำมาจากในหนังอ่ะแต่ในหนังมันจบไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะพวกนั้นขับรถตามมาแล้วก็ปาดคอคนที่หลอกพวกมันตายหาหมดและดูเหมือนรอยจะปวดฉี่ครับตอนนี้แต่แฮร์รี่เขาก็ไม่ยอมจอดให้นะแล้วก็บอกว่าให้ฉี่ใส่ขวดดีกว่าเดี๋ยวพวกนั้นตามมาทันพอรอยฉี่เสร็จขวดเบียร์ก็เกือบหมดครับคุณผู้ชมนี่มันคนหรืออูฐกันวะแต่รถคันนี้ก็ต้องถูกตำรวจบอกให้จอดครับเพราะขับเร็วเกินกฎหมายกำหนดและตำรวจนายนี้ก็เห็นขวดเบียร์ที่พวกเขาตั้งไว้อย่างเยอะครับคุณผู้ชมเลยจะขอชิมของกลางซะหน่อยพอกระดกเข้าไปนี่อ้วกแทบแตกครับรสชาติอย่างกระฉี่ไอ้ลอยพอตกเย็นพอพระเอกก็มาพักอยู่ม่านรูดที่นึงพอมาอยู่ที่พักลักษณะนี้แฮร์รี่ก็คิดถึงความหลังสมัยมาเป่ากับแฟนเก่าสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าเฟรดาเฟลเซอร์แต่ตอนนี้เธอก็ได้เลิกกับแฮร์รี่ไปละและแฮร์รี่เนี่ยมันก็อยากรู้ด้วยครับว่าใครเนี่ยมาตีท้ายครัวมันระหว่างนั้นพวกคนร้ายที่แฮร์รี่กับลอยคิดว่าเป็นเจ้าหนี้ก็สะกดรอยตามพวกแฮร์รี่กับลอยมาถึงม่านรูดนี้แหละพร้อมกับโทรศัพท์บอกอังเดเจ้านายมันว่าพวกนี้น่าจะเป็นคนธรรมดานะไม่ใช่ FBI อะไรหรอกแถมพวกมันเนี่ยออกจะเพี้ยนๆซะด้วยซ้ำแล้วเจ้านายมันก็บอกครับยังไงก็ช่างมึงช่วยเอากระเป๋ามาด้วยละกันเงินกูอยู่ในนั่นพอเช้ามาพี่อ้วนก็วางแผนโดยทำทีเป็นรถเสียและเมื่อพวกลอยขับผ่านมาเนี่ยมันก็จะขอติดรถไปด้วยครับตอนแรกมันก็เถียงกันกับเจ๊คนนี้ครับเธอเนี่ยอยากยิง2คนนี้ทิ้งไปซะให้จบๆไปเลยแต่พี่อ้วนก็ห้ามไว้ครับแล้วก็บอกกับเธอไปว่าเธอจะยิงคนที่เธอไม่รู้จักไม่ได้นะนั่นก็คือกฎของเรา จากนั้นพวกพระเอกก็ขับรถผ่านมาพอดีครับและก็แวะรับพี่อ้วนเราขึ้นรถไปด้วยพอขับไปได้สักพักแฮร์รี่กับลอยมันก็ทั้งเถียงกันทั้งร้องเพลงครับเสียงดังจนพี่อ้วนเนี่ยมันรำคาญแล้วก็จะยิง2คนนี้ทิ้งซะเดชะบุญมีคนขอติดรถเพิ่มครับรอบนี้เต็มหลังรถเลยยังกับไปทัศนศึกษาทั้งร้องเพลงทั้งดีดกีตาร์จนพี่อ้วนเนี่ยได้กินยาลดแก๊สเครียดลงกระเพาะแล้วเนี่ยพอถึงตอนเที่ยงพวกพระเอกเขาแวะทานอาหารจากนั้นแฮร์รี่กับลอยเนี่ยมันก็ท้ากันกินพริกไทยปรมาณูครับเถียงกันไปเถียงกันมาไม่ยอมกินสักทีครับจนพี่อ้วนมันรำคาญครับแล้วก็บอกว่าพวกมึงทำไมไม่กินพร้อมกันไปเลยล่ะพอมันกินเข้าไปน่าจะเผ็ดเอามากๆครับสองคนนี้ร้องลั่นลานเลยครับแล้วพี่อ้วนก็ขอตัวไปคุยโทรศัพท์สักแป๊บครับระหว่างที่มันโทรไปเจ้านายมันก็กังวลว่าพวกนี้เนี่ยจะไปถึงเอสแพนแต่พี่อ้วนก็บอกไว้ครับว่าไม่ต้องกังวลนะผมจะเอาสารหนูผสมลงไปในเบียร์ให้พวกมันแดกหลังจากที่ผมกลับเข้าไปนี่แหละพอพี่อ้วนมานั่งเนี่ยมันก็ถามพวกนี้ไปครับว่าพวกคุณจะไปทำไมที่เอสแพนแฮร์รี่มันก็ตอบไปครับว่าผมแค่จะเอากระเป๋าไปคืนสาวเฉยๆไม่มีอะไรพอพี่อ้วนได้ยินดังนั้นเนี่ยมันก็โล่งใจเลยครับอุตส่าห์กังวลว่าพวกนี้เป็นตำรวจพร้อมกับแดกเบอร์เกอร์ที่พวกลอยเนี่ยใส่พริกไทยปรมาณูเข้าไปทำให้พี่อ้วนที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วเนี่ยถึงกับช็อกล้มลงเลยครับพอพวกลอยมันจะช่วยหยิบยาให้แต่กลับไปหยิบสารหนูที่พี่อ้วนว่าจะใส่ในเบียร์ให้พวกนี้กินกรอกเข้าปากไปทำให้พี่อ้วนเราเนี่ยลาโลกไปเลยครับจากนั้นพวกแฮร์รี่ก็แจ้งโรงพยาบาลแล้วก็ซิ่งรถหนีไปเลยพวกนี้ก็ขับรถไปจนดึกและเข้าเขตโคโลราโดในที่สุดเลยแวะเติมน้ำมันซะหน่อยและได้เจอกับสาวสวยที่แฮร์รี่เหมือนจะชอบเธอเอามากๆถึงกับยืนมองเธอจนน้ำมันล้นถังหกใส่กางเกงเลยครับคุณผู้ชมและแฮร์รี่ก็ชวนเธอคุยครับเธอบอกว่าเธอหนีแฟนกำลังจะไปที่เอสแพนเพราะทนไม่ได้กับพฤติกรรมความซุ่มซ่ามของแฟนเธอพูดไม่ทันขาดคำแฮร์รี่มันก็จัดเลยครับดอกแรกเนี่ยทำกระจกมองข้างของเธอหลุดครับดอกที่2เนี่ยจะจุดบุหรี่ให้เธอแต่ดันไปเผากางเกงตัวเองซะอีกและแฮร์รี่ก็ขอเบอร์เธอไปครับพร้อมกับไฟที่กำลังไหม้ขากางเกงตัวเองอยู่นั่นแหละครับแต่เธอก็นึกเบอร์ตัวเองไม่ได้สักทีโดยความที่แฮร์รี่มันรีบจะดับไฟที่อยู่ในกางเกงมันนะก็เลยถูกแฮร์รี่ด่าไปครับแฮร์รี่มันก็บอกไปประมาณว่ารีบบอกเบอร์เฮงซวยนั่นมาเธอได้ยินดังนั้นแฮร์รี่ก็แห้วไปเลยครับฝั่งลอยก็กำลังมาเข้าห้องน้ำอยู่พร้อมกับไปเจอข้อความที่อยู่ในห้องน้ำเขียนประมาณว่านัดเป่าวันที่ 25 เวลา 02:15 ซึ่งวันเวลาก็ตรงกับที่ลอยมันอยู่ณตอนนี้แหละครับและเมื่อคนเขียนข้อความมาตามนัดก็เป็นไอ้นักเลงโตซีแบทที่พวกพระเอกไปมีเรื่องในตอนแรกนั่นแหละครับลอยก็เกือบโดนซีแบทตุ๋ยตูดเอานะแต่ก็ได้แฮร์รี่พังประตูเข้ามาจะเอากางเกงมาดับไฟประตูมันก็เลยไปกระแทกจนซีแบทเนี่ยสลบไปเลยและพอพวกเขาขับรถใกล้จะถึงโคโลราโดแฮร์รี่มันก็เลยขอให้ลอยเนี่ยเปลี่ยนมันหน่อยเพราะว่ามันขับมา9ชั่วโมงติดแล้วจากนั้นแฮร์รี่เราก็หลับไปครับจนถึงเช้าวันต่อมาแฮร์รี่ตื่นขึ้นเพราะมันก็พอจะรู้แล้วครับว่าผิดทาง2คนนี้ก็ทะเลาะกันใหญ่เลยครับแฮร์รี่มันก็เลยบอกไปครับว่ากูไม่ไปกับมึงแล้วกูจะเดินกลับ2คนนี้มันก็แยกกันครับแฮร์รี่เดินไม่ได้สักพักลอยมันก็มาง้อครับพร้อมกับรถมอเตอร์ไซคันเล็กที่มันเอารถตู้ไปแลกมามันก็ให้เหตุผลไปครับว่ารถคันนี้มันประหยัดน้ำมันนะแฮร์รี่มันก็บอกไปครับฉันไม่เคยเห็นใครโง่ไปกว่านายอีกแล้วแต่ฉันชอบว่ะลอยจากนั้น2คนนี้มันก็คืนดีกันครับแล้วก็ขับรถไปต่อจนถึงเอสแพนพอมาถึงเอสแพนลอยมันดันจำชื่อเธอไม่ได้ครับเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อพอตกเย็นพวกเขาก็ต้องมาจุดไฟผิงเอาที่พักก็ไม่มีอาหารก็ไม่มีอากาศข้างนอกเนี่ยมันก็ค่อนข้างเย็นเลยนะแฮร์รี่มันก็บ่นไปเลยครับว่าตอนนี้ฉันหนาวมากเลยดูสิมือฉันเนี่ยชาจนขยับไม่ได้แล้วเนี่ยลอยมันก็เลยถอดถุงมือแบ่งให้แฮร์รี่ไปคู่หนึ่งครับทำให้แฮร์รี่เนี่ยไม่พอใจ มากๆครับที่ลอยไม่ยอมแบ่งถุงมือให้แต่แรก2คนนี้ก็เลยมีเรื่องชกต่อยกันครับจนกระเป๋าเนี่ยมันตกแล้วก็เปิดออกพวก2คนนี้ก็ต้องอึ้งกับเงินที่อยู่ในกระเป๋าครับอย่างเยอะพอได้เงินพวกมันเลยจะยืมเงินเล็กๆน้อยๆจากกระเป๋าใบนี้ก่อนแล้วก็จะหาที่พักราคาพอเหมาะพอถึงที่พักเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมห้องพักที่มันบอกว่าราคาพอเหมาะที่ไหนได้อย่างหรูครับและ2คนนี้ก็ใช้เงินเต็มที่เลยครับทั้งเช่ารถทั้งทิปคนในโรงแรมอย่างเกษตรทีนี่พอตกเย็นพวกเขาก็เจอกับสาวที่ลอยตามหาครับเพราะว่ามันมีข่าวในหนังสือพิมพ์พวกเธอเนี่ยจะจัดงานในคืนวันพรุ่งนี้เป็นงานสมาคมอนุรักษ์สัตว์สากลพวกพระเอกได้ยินดังนั้นก็เตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับงานในคืนวันพรุ่งนี้เลยครับและเมื่อถึงวันงานมันก็เป็นงานเกี่ยวกับพวกสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์และพิธีกรในงานก็เปิดตัวนกฮูกหิมะไอร์แลนด์ที่ใกล้สูญพันธุ์ทางด้านพวกพระเอกก็ได้เจอกับแมรี่สาวสวยที่พวกเขาตามหาจริงๆครับแต่ลอยเนี่ยมันไม่กล้าเข้าไปคุยครับก็เลยให้แฮร์รี่เนี่ยไปคุยให้พอแฮร์รี่เข้าไปคุยจะแนะนำให้เธอรู้จักกับลอยเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้จังหวะจะพูดสักทีครับและเหมือน2คนนี้จะชอบอะไรเหมือนกันด้วยครับก็เลยคุยกันถูกคอเลยและจากนั้นเฮเลนแม่เลี้ยงแมรี่ก็เข้ามาขัดจังหวะแล้วก็ชงให้2คนนี้เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันในวันพรุ่งนี้มันซะเลยจนแฮร์รี่ไม่มีทางเลือกครับก็เลยต้องตอบตกลงไปพอแฮร์รี่เดินกลับมาเนี่ยก็หลอกลอยไปครับว่าฉันคุยให้แล้วนะพรุ่งนี้ 10 โมงเจอเธอได้ลอยมันก็ดีใจใหญ่เลยครับพร้อมกับเอาแชมเปญมาเปิดแต่ไม่รู้มันเปิดยังไงครับจุกมันพุ่งไปถูกนกฮูกหิมะทำให้นกฮูกตัวนั้นตายไปเลยครับและพองานเลิกพวกคนร้ายเนี่ยก็มาคุยกันแหละครับว่าพวกมันทำได้ยังไงวะฆ่านกด้วยจุกขวดแชมเปญไอ้พวกนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆพวกมันเนี่ยขั้นเทพวันต่อมาแฮร์รี่ก็มีนัดไปเที่ยวเจ็ตสกีกับแมรี่แล้วก็โชว์ skill ซุ่มซ่ามให้เธอดูซะเลยมันก็ไปเลียน้ำแข็งที่ติดอยู่บนราวจับนั่นแหละครับทำให้ลิ้นมันติดกับราวจับไปไหนก็ไม่ได้แต่ก็ได้แมรี่มาช่วยไว้ครับจากนั้น2คนก็ได้ออกเดทกันอย่างมีความสุขแล้วก็ทิ้งให้ลอยเพื่อนรักรอแมรี่เกอร์แฮร์รี่มันโกหกลอยไปครับว่าเธอเนี่ยจะมาหาเขาที่บาร์และลอยก็ได้เจอกับสาวที่แฮร์รี่ไปหักกระจกตอนที่เธออยู่ในปั๊มนั่นแหละครับสองคนนี้ก็นั่ง drink กันจนเมาครับและลอยก็นึกขึ้นได้ครับก็เลยถามบาร์เทนเดอร์ที่อยู่ในนั่นแหละครับว่ารู้จักแมรี่ไหมแน่นอนครับเขารู้จักแล้วก็บอกที่อยู่ให้กับลอยไปครับแต่พอเขาตามไปเนี่ยก็ต้องเห็นภาพบาดตาของเพื่อนรักกับสาวที่แอบรักจูบกันในรถพอแฮร์รี่มาถึงที่พักลอยมันก็เนียนต่อเลยครับว่าฉันไปหาแมรี่นะแต่ไม่เจอเธอแล้วแฮร์รี่มันก็ทำเป็นขึ้นเสียงโวยวายใหญ่เลยครับว่าทำกับเพื่อนฉันอย่างนี้ได้ยังไงมันน่าโมโหชะมัดและแฮร์รี่มันก็เตรียมตัวไปหาแมรี่ซึ่งเขานัดกับเธอไว้เย็นนี้แหละแต่พอไปถึงบ้านแมรี่เนี่ยมันก็ต้องขี้แตกครับเพราะว่ารอยเนี่ยมันแอบใส่ยาถ่ายไว้ในเครื่องดื่มแต่เรื่องที่แย่กว่านั้นก็คือแมรี่มาบอกข่าวร้ายครับว่าชักโครกเนี่ยมันกดไม่ลงแต่มันก็บอกเธอไปครับว่าขอเวลาแป๊บเดียวผมไม่ได้คลี่ผมมาโกนหนวดเฉยๆแล้วเธอก็กำลังรอแฮร์รี่ที่กำลังโกนหนวดพร้อมกับได้ยินข่าวในทีวีว่ามีคนหลอกขายนกแก้วหัวขาดให้กับเด็กตาบอดเธอก็บ่นๆไปเลยครับว่าใครทำไมใจร้ายจังเลยเนี่ยจากนั้นลอยก็มาหาเธอที่บ้านครับพร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยเก็บกระเป๋าเธอได้ในสนามบินและให้ตามเข้าไปที่พักและแมรี่ก็ทิ้งให้แฮร์รี่คลี่แตกอยู่ในบ้านคนเดียวครับพอถึงที่พักก็เจอกับกระเป๋าจริงๆครับส่วนลอยเนี่ยก็สารภาพความในใจครับว่าเขาเนี่ย ชอบเธอเอามากๆแต่เหมือนว่าสาวคนนี้ก็ไม่ได้สนใจลอยเลยครับและทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะห้องที่ลอยอยู่ชายคนนี้เขามาเอากระเป๋าคืนครับเนื่องจากเงินที่อยู่ในกระเป๋านี้มันเป็นค่าไถ่ตัวสามีของแมรี่สวอนสันนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่พอเปิดกระเป๋าดูเนี่ยเขาก็ต้องช็อกครับกระเป๋าเนี่ยไม่มีเงินอยู่เลยที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าลอยใช้ไปหมดแล้วครับทิ้งไว้แค่ใบเสร็จแล้วลอยก็กลับมาที่พักหลังจากที่ไปคลี่ใส่บ้านของแมรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเดินเข้ามามันก็เห็นพวกแมรี่กับลอยถูกมัดไว้กับเตียงส่วนเขาก็ไม่รอดถูกจับมัดไว้เช่นเดียวกันและระหว่างที่พวกเขาถูกมัดไว้พวกเขาก็ทะเลาะกันอีกรอบครับเรื่องที่ลอยเนี่ยมันไปตีท้ายครัวแฮร์รี่เลยประกาศจะตัดเพื่อนกันเลยและจากนั้นคนร้ายมันก็ถามไปครับว่าใครจะตายก่อนฉันให้พวกแกเป็นคนเลือกก็เป็นแฮร์รี่ครับที่เลือกจะตายก่อนจากนั้นเสียงปืนก็ดังลั่นขึ้นจนร่างของแฮร์รี่เนี่ยลงไปกองกับพื้นพอมันจะฆ่าลอยรายต่อไปเนี่ยแฮร์รี่มันก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงปืนใส่คนร้ายจนหมดแม็กครับแต่ไม่ยักกระโดนสักลูกครับคุณผู้ชมแล้วสาวสวยที่แฮร์รี่เห็นอยู่ปั๊มน้ำมันก็บุกเข้ามาพร้อมตำรวจครับชายคนนี้ก็ถูกจับได้สาวสวยที่แฮร์รี่เจออยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเธอเป็น FBI ครับและก็ตามพวกพระเอกมาตั้งแต่ตอนนู้นแหละพร้อมกับเอาเสื้อเกราะให้แฮร์รี่ใส่ไว้ก่อนขึ้นมาด้วยพอเรื่องทั้งหมดจบลงสามีของแมรี่ที่ถูกจับเรียกค่าไถ่ตำรวจก็ช่วยไว้ได้แล้วก็มาขอบคุณพวกแฮร์รี่กับลอยถึงแม้ในใจลอยมันอยากจะยิงสามีเธอให้แต่ตายไปซะนะแล้วพวกพระเอกก็เดินกลับบ้านแบบไม่มีอะไรติดตัวเลยที่เป็นแบบนั้นก็เพราะตำรวจเนี่ยเขายึดของกลางไว้หมดทุกอย่างเลยครับแต่เหมือนว่าพระเจ้ายังเข้าข้างพวกเขาอยู่ครับมีรถทัวร์เดินสายบิกินี่ฮาวายเนี่ยจอดรับพวกเขาแล้วก็ชวนเขาเนี่ยไปเป็นเด็กนวดน้ำมันด้วยแต่พวกลอยกับแฮร์รี่ก็บอกไปครับอีก3ไมล์เป็นเมืองเล็กๆพวกคุณคงหาคนได้ไม่ยากและเรื่องราวของลอยกับแฮร์รี่เพื่อนรักก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ